ใช่จ้า จ้า ห่อนี้ของใครคะ มันเยอะไปเดี๋ยวเราต้องตักออกก่อนเขาบอกไงนะ
หนึ่งห่อแล้ว
นี่นะคะ
ห่อละกี่บาท
ร้อยเดียวล้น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 ค่ะ อย่าให้พูดเยอะนะเดี๋ยวลิ้นล็อก ต่อด้วยใครเอ่ย ทุกอย่างสองได้จ้า
แม่ค้ารีบกลับอ่ะขายรีบกลับ
อูตาย ตรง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 ไหนต่อแถวอะดูดิ นี่
เดียว
ใช่เหรอ แล้วคนนั้นเขาก็ต่อ นี่ต่อตรงนี้ค่ะ แป๊บเดียวไม่นานค่ะ แม่ค้าร้อนเงิน รับรองยืนคอยไม่นานนะจ๊ะ
สองร้อยจ้า จ๋า ขอบคุณนะคะ
ได้ไปกี่ห่อแล้ว ยังไม่ได้สักอันเลยเหรอ ทำช้านะเนี่ยเราอะ คนเมื่อกี้เขาชวนคุยแล้วมาคนนี้ชวนอีกอะ แป๊บนึงนะคะ ติดใจมาเลยนะน้องเคี้ยวกรอบแกรบกรอบแกรบมาแล้วแล้วอร่อยมาก
กินใบบัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น้องพี่ลืมถามน้องเอาเผ็ดปะ ไม่เผ็ดนะ เพราะว่าพี่สั่งมาจากโยมบาลเลยนี่ นรกของพี่เนี่ย มันคือนรกชัดชัด
อันนี้ผสมสองข้าวเลยนะคะสองข้าวหรือข้าวเดียว
เครื่องแน่นๆ
ออกสื่อก็อย่างเงี้ย น้องโชคดีมากเลยตอนเขาถ่ายเนี่ยรอเล่นนะ โอเค โอเค นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทล้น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 นะคะ อย่าลืมมานะคะ ต่อด้วยใครเอ่ย น้องคนโน้นเนาะกี่ห่อคะ ห่อเดียวเนาะ พอน้องรู้ว่าล้นน้องเหลือห่อเดียวเลย
เอาผสมนี้
บอกเขาไปเถอะว่าไม่ได้เอามา ไม่ต้องเขิน จริงๆบอกความจริงเขาไปว่าไม่ได้เอามา
เปล่าหรอกแม่ค้ากลัวโดน
ไม่ก็บอกเขาไปเลย
โดนหักบัตรเครดิต
ไม่ใช่เมื่อวานสัมภากรเรียก <laughs> เรื่องของเรื่องมึงบอกไปเถอะ เขินทำไม ใส่ตู้เย็นเก็บได้เวฟได้ทั้งใบบัวนะคะสามนาทีไฟกลางนะคะ นี่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะใครต่อเอ่ย ใบเบลเลอร์ไม่ต้องตกใจนะคะ ข้างในน้อยเหมือนกันทุกห่อจ้า ทำไมใส่เยอะเพราะเขาเป็นผู้ชาย
ผู้ชายก็ให้เยอะหน่อย
ผู้ชายต้องเยอะๆหน่อย
ข้าวเดียวคะสั่งได้นะคะ ถ้าเกิดไม่สั่งก็จะตักให้สองข้าวนะคะ
ทำไมมึงลง เอ ไอ มาแบบนี้เหรอ โปรแกรมระบุมาแบบนี้ว่างั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะจ๊ะ อันนี้ของใครอ่ะ โอ้ยืนยันตัวตนแล้วห่อเลย
ไม่จ่ายตังค์นะ
เอา